สวยจังเลยอ่ะ
เท่มากหมวกใหญ่ไหม
กดใหญ่
ดูดูเมื่อกี้นึกว่าเลดี้กาก้าเหมือนกันนะแบบดาวนี่ต้องเข้าแล้วเนี่ย
ว่ะ
Lady jackie ค่ะ
เพลงใหม่ของ Rosé On The Ground จะออกอากาศนะครับหนึ่งนาทีสามสิบวิครับดูดูคอมเมนต์ดิ
ทำไมมันเร็วจังวะ หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีสิบวินาทีครับ
นี่คือมาถึงแล้วยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยก็คือซัดตรงนี้ก่อนเลย
ยัง ข้าวเข้าเดี๋ยวค่อยกินว้ายจะมาแล้ว
หลัก สามสิบวิครับผม
สาม
ขอเชิญพบกับ
สอง
On the Ground
ตรงเวลาเวอร์
แปลว่า
ไม่ทราบเลย เขานั่งงอแล้วแทบไม่มีไขมันโปรดออกมาเลยเนาะนั่งแล้วคือไงอ่ะพี่
เฮ้ย น่ารัก
เล่นผิดคีย์ก็น่ารัก
ทำดีไปหมดเลย
คือเขาใส่แล้วน่ารักไงพี่วีเป็นอะไรหรือเปล่าคะยังไหวอยู่เนาะ
ใช่ น่ารักมากเลยอ่ะ
ใกล้ละอีกนิดนึงจะเป็นสามชาละได้ละ
ห้า
เปิดเสียงให้ดังที่สุด
สี่สาม
เรานับถอยหลังหลายรอบแล้วเหมือนกันนะ อุ้ย
มาแล้วครับ On the Ground
อุ้ยอันนี้น่าจะของจริง
เขาบอกว่ามันเกี่ยวกับการแบบค้นหาคำตอบค้นหาเป้าหมายของชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
หรออันนี้ของจริงแน่นอนแล้วแหละไม่หลอกแล้วแหละ ว้าย
My life's been magic, seems fantastic. I used to have a hole in the wall with a mattress. Funny when you want it, suddenly you have it. You find out that your goal's just plastic.
สวยจังเลยอ่ะ
Every day, every night, I've been thinking back
เท่มากแล้วชุดเนี่ย BLACKPINK สีชมพูสีดำ
อ๋อเออจริงด้วยลูก
on you and every
ป้อยหูอื้อ
เสือ
I work
โคตรเท่ดูชุดดิ
life just to get
อุ้ยสวยอ่ะ
เท่มากเลยอ่ะ
Look at me, I'm never coming
เนี่ยเสียง Rosé อ่ะ
สวยจังเลยชอบชุดชอบชุดนี้
โอ
เออ้
ย
อ๋อไม่ใช่จ้ะเพลง
เฮ้ยโอ้ยเท่อะดูดิดูดิ
เพลงที่ฉันฟังมาไม่ใช่เพลงนี้
ไม่ใช่ปะ นี่ Everything I need is on the ground
โอ้ย
เท่มากอ่ะมีพลุมีเก็บไฟ
โอ้ย อุ้ยสวยจังเลยอันนี้สวยเลยอ่ะ อุ้ยเขาร้องแทบไม่อ้าปากเลยทำไมเซ็กซี่จังเลยอ่ะ
นั่นแหละ แบบร้องงึมงำอ่ะน่ารัก
อุ้ย
นี่ลุคแบบ casual เท่แบบมี fur มาเติมฮะโคตรเท่อะ
ต้องมาแล้วอ่ะเฟอร์ต้องมาแล้วอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเทรนด์ทุกอย่างมันจะต้องตามมาหมวกใหญ่ไหม
อุ้ยหมวก หมวกใหญ่
ดูดูเมื่อกี้นึกว่าเลดี้กาก้าเหมือนกันนะแบบแต่งแบบแต่งเยอะ
เออ
นะ On the ground
เอาทำไมร้องได้อ่ะ
อ่ะไม่รู้ ใจเรามันสื่อถึงกัน นี่ Wrecking Ball Wrecking Ball โคตรเท่อ๋อไม่ใช่เป็นชิงช้า <laughs> เท่อะหูไฟ
ไฟจริงเลยเหรอ
น่าจะแบบเป็นแอลกอฮอล์แบบ
อุ้ย
Way up in the clouds, and they say I made it now, but I figured it out. Everything I need
อุ้ยดอกเดซี่บนหัว
เนี่ยพี่บอกแล้ว อุ้ยโรเซ่สองคน
อุ้ยนางฝาแฝ ดโอ้
So far from you now.
ในทุกอิริยาบถคือ
Everything I need is
It's on the
everything I need
It's on the ground
อินเตอร์นะนี่ว่า
มากแล้วฟังง่ายแล้วสากลด้วยไง
ใช่ อุ้ย
สวยมากเลยดูดิ
โอ้อันนี้สุอันนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นลุคนี้อ่ะหวานหวานชมพูชมพูอ่ะ
ดาวนี่ต้องเข้าแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยววะ <laughs>
อุ้ยสวยฮะ
จบเหรอ
ยัง
เฮ้ยมีนิดนึงนิดนึงนิดนึง เนี่ยชุดนี้เว้ย
ชุดนี้ชุดขาย
เดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวเทรนด์มันต้องมา มีสิบให้สิบเอ็ดมีสิบเอ็ดให้สิบห้ามีสิบห้าให้ยี่สิบเฮ้ยแต่ชอบมากเลยนะ
มันสามนาทีป่ะ
ฟังไม่รู้เหมือนกันนะคือเวลามันผ่านไปเร็วมาก
มันมันเออทำไมมันผ่านไปเร็วจังเลยอ่ะ
รู้สึกว่าเพลงอ่ะมันฟังง่าย
ประโยคอะติดหูมากแล้วความหมายก็ดีนะจริงๆแล้วอะมันบอกถึงแบบอะไรนะเหมือนแบบ
เราออกไปตามหาความหมายของชีวิตแบบออกไปโบยบินแต่จริงๆแล้วอะสิ่งที่ต้องการมันแค่อยู่บนพื้นก็ได้เราไม่ต้องแบบขึ้นไปตามหาถึงแบบขึ้นเหนือล่องใต้จะอยู่ใกล้ๆตัวเรา
ลึกซึ้งคือเท่าที่ดูมาจนถึงตอนเนี้ยนางเหมือนมีความรู้สึกว่า
นางเป็นดาราอยู่ทุกอย่างหรูหราแบบว่าอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆสิ่งที่นางต้องการอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆก็ได้การวิ่งอยู่บนพื้นหรืออะไรแบบเนี้ย
เออ ขอแค่ชีวิตเบเบ basic basic เนี่ยเหรอชีวิตสามัญ
basic เอ ออะไรอย่างเงี้ยไปก็ได้
ฉันก็เดาทุกอย่างเกิดจากการเดาอีกแล้ว
ชุดแต่ละชุดอะคือดีหมดเลยนะดีทุกชุดชอบทุกชุดเลย
ถ้านี่นะนี่ชอบชมพูที่แต่งตาชมพูและทาปากสีชมพู
ชอบอันไหนสุด
ชุดชมพูที่นางลอยขึ้นเป็นดาวนี่ที่พี่บอกอ่ะ
อืม
อันนั้นนางแต่งตาชมพู
อ๋อโอ้ดูทันด้วยนี่ดูไม่ทันเลย
แล้ว
เออนี่นี่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
แต่นี้พี่อ่ะชอบชุดเปิดเลยสีดำชมพู BLACKPINK เลยทุกอย่างมันโอเคมากชอบเสียงไงชอบเสียงร้องของ
แบล็คพิงค์น่ะเหรอ
Rosé เป็นแบบทุนอยู่แล้วแล้วแบบรู้สึกว่าดีที่อันเนี้ยมันทำเป็นสากลแบบ
ใช่และอย่างคือหนูว่านะ
การแต่งตัวหรือ mood ของ เอ็ม วี เขาก็ดูจับต้องง่ายนะ
กลิ่นของความเป็น Rosé ใน BLACKPINK อ่ะกับเพลงเนี้ยพี่ว่ามันอยู่เยอะเหมือนกัน
ไม่ได้ฉีกออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออทำให้แบบไม่ต้องปรับตัวเยอะ
กลิ่นในหัวใจบนโลกนี้นะถ้าระดับโลกนะคนเดียวบนโลกก็คือ Rosé ที่พี่ follow อยู่
แววตาที่เขาพูดถึงอะแววตามันมีความสุขมันแบบ
มันคือความรักมันคือความรัก
มันคือความรักว่ะ
หลงหลง Rosé มาก
ที่ On the Ground นี่พี่ถือว่าแบบพี่ happy มาก
โควิดมันเนี่ย
ใช่
ไม่ <laughs> เป็นไรเป็นเหมือนกัน <laughs> ดีมาก
อ๋อ อ่ะโอเค ถือว่า
ทำได้เท่าที่ทำได้เราทำเต็มที่แล้ว
ขอบคุณพี่วีมากๆที่มาในวันนี้นะ
เราก็แบบพี่วีเป็นคนที่แบบว่าอินเรื่อง
ใช่
Rosé มาช่วยหนูได้เยอะเลยอะวันนี้
เอออ่ะทุกคนปล่อยให้เขาคลั่งรักไปก่อนเจอคนเจอคนคลั่งรักหนึ่งอัตราอ่ะขอบคุณพี่วีอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยนะคะอย่าลืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะให้กับช่อง
ช่วยทำพร้อมกันนะ Lady Jackie อย่างนี้โอเคไหม
โอเค
กับช่อง Lady Jackie นะคะ
ค่ะ
วันนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
บายกับ sis Everything I need is on
Lady Jackie ค่ะ